อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเด็กๆนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งวิชาภาษาไทยวันนี้เราจะเรียนเรื่องคำที่มีพยัญชนะและสระที่ไม่ออกเสียงนะคะ ค่ะ เรามาดูข้อควรสังเกตกันก่อนนะคะคำที่มีพยัญชนะและสระที่ไม่ออกเสียงจะเป็นคำที่ยืมมาจากภาษาบาลีสันสกฤตนั่นเองนะคะ หรือว่าภาษาต่างประเทศนะคะ มักจะรักษารูปเขียนไว้นะคะ แต่ออกเสียงตามระบบภาษาไทย ด้วยการตัดเสียงสระบ้าง พยัญชนะบ้างนะคะคำเหล่านี้จึงมักมีตัวอักษรที่ไม่ออกเสียงปรากฏนั่นเองค่ะ ความหมายของคำที่มีพยัญชนะและสระที่ไม่ออกเสียงก็คือคำที่มีตัวอักษรที่ไม่ออกเสียงส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวอักษรที่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ เมื่อไม่อ่านออกเสียง แต่จะออกเสียงเป็นตัวสะกดร่วมในคำนั้นๆ บางคำอักษรนั้นก็จะมีสระผสมอยู่ด้วยนะคะ แต่ไม่อ่านออกเสียงเช่นกันค่ะ ค่ะ เรามาดูคำที่มีพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงนะคะ คือ 1 ก็คือคำที่ไม่ออกเสียงตัวหอหีบและรอเรือนะคะ ซึ่งพยัญชนะเหล่านี้จะอยู่ตรงกลางของคำนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่า สามารถ นักเรียนสังเกตจะมีรอเรือที่เป็นสีแดงใช่ไหมคะ อยู่ตรงกลางคำ เราจะไม่อ่านออกเสียงตัวรอเรือใช่ไหมคะ เราจึงอ่านได้ว่าสามารถนั่นเองค่ะ ต่อไปคำที่สองก็คือคำว่าพรหมใช่ไหมคะเราจะอ่านว่าพรหม เราจะไม่อ่านออกเสียงตัวหอหีบนะคะ เราจึงอ่านได้ว่าพรหมนั่นเองค่ะ 2ก็คือคำที่ไม่ออกเสียงรอเรือที่ตามตัวสะกดนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่าจักร สูตร บุตร เพชรนะคะ นักเรียนสังเกตว่าทั้ง4คำที่ครูยกตัวอย่างมาจะมีรอเรืออยู่ข้างหลังตัวสะกดหมดเลยใช่ไหมคะ เราจะไม่อ่านออกเสียงพยัญชนะรอเรือนะคะ เราจึงอ่านคำเหล่านี้ได้ว่า จาก สูตร บุตร และเพชรนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูคำที่มีสระที่ไม่ออกเสียงนะคะ นั่นก็คือ 1 คำที่ไม่ออกเสียงสระอินั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่นคำว่าชาติ นักเรียนสังเกตสระอิอยู่บนพยัญชนะอะไรคะ อยู่บนตอเต่านั่นเองนะคะ แต่เราจะไม่อ่านออกเสียงสระอินะคะ ซึ่งคำนี้เราจะอ่านได้ว่าชาตินั่นเองค่ะ ต่อไปคำว่า อ่านว่าญาตินะคะ ก็คือจะมีสระอิอยู่บนตอเต่าเหมือนกัน แต่เราจะไม่อ่านออกเสียงสระอิ เราจึงอ่านคำนี้ว่าญาตินั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูคำที่3นะคะ คำที่3ก็คืออ่านว่าอะไรคะ ภูมิใจ ภูมิใจ เราจะไม่อ่านจะออกเสียงสระอิที่อยู่บนมอม้าใช่ไหมคะ เราจะไม่อ่านว่าภูมิใจนะคะ เราจะไม่อ่านออกเสียงสระอิที่อยู่บนมอม้า ดังนั้นคำนี้เราจึงอ่านได้ว่า ภูมิใจ ต่อไปคำสุดท้ายก็คือ ประวัติใช่ไหมคะ ก็คือจะสังเกตเห็นว่าจะมีสระอิอยู่บนตอเต่า แต่เราจะไม่อ่านออกเสียงสระอิใช่ไหมคะ ดังนั้นคำนี้จึงอ่านได้ว่า ประวัตินั่นเองค่ะ ต่อไปคำที่มีสระที่ไม่ออกเสียงสระที่สองนั่นก็คือคำที่ไม่ออกเสียงสระอุนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่าเหตุใช่ไหมคะคำนี้เราจะอ่านว่าเหตุนะคะ สังเกตว่าจะมีสระอุอยู่ข้างล่างตอเต่าใช่ไหมคะ อยู่ใต้ตอเต่า แต่เราจะไม่อ่านออกเสียงสระอุ ดังนั้นคำนี้เราจะอ่านว่าเหตุนะคะ ต่อไปคำที่สองก็คือคำว่าธาตุนะคะ เราจะอ่านว่าธาตุ สังเกตว่าจะมีสระอุอยู่ใต้ตอเต่านะคะ เราจะไม่อ่านออกเสียงสระอุนะคะ เราจะอ่านว่าธาตุนะคะ ต่อไปคำสุดท้ายก็คือคำว่าเมนนั่นเองนะคะ คำนี้ก็จะมีสระอุอยู่ใต้รอเรือใช่ไหมคะ เราจะไม่อ่านออกเสียงสระอุ ดังนั้นคำนี้เราจะอ่านว่าเมนนั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างการใช้คำนะคะ จะมี3ตัวอย่างด้วยกันนะคะ ตัวอย่างที่1ประโยคแรกบอกว่าแม่ซื้อจักรเย็บผ้าใช่ไหมคะให้นักเรียนสังเกตคำสีแดงที่ครูเขียนไว้นะคะ คำสีแดงจะมีคำที่มีพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงใช่ไหมคะ โดยจะอยู่หลังตัวสะกดนั่นคือพยัญชนะตัวอะไรคะ ถูกต้องค่ะ พยัญชนะตัวรอเรือใช่ไหมคะ คำนี้เราจะไม่อ่าน พยัญชนะรอเรือเราจะไม่อ่านออกเสียงนะคะ ดังนั้นคำนี้เราจึงอ่านว่าจักนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่2เขาบอกว่าคุณครูให้นักเรียนท่องสูตรคูณทุกวัน สังเกตคำสีแดงเลยค่ะ คำสีแดงก็จะมีคำที่มีพยัญชนะที่ไม่ออกเสียง โดยจะอยู่หลังตัวสะกดใช่ไหมคะ นั่นก็คือพยัญชนะรอเรือ ก็คือตัวรอเรือนั่นเองนะคะ โดยตัวนี้เราจะไม่อ่านออกเสียงตัวรอเรือนะคะ ดังนั้นคำนี้อ่านว่าสูตรนะคะ ตัวอย่างสุดท้ายก็คือ พยาบาลถามประวัติคนไข้ดูข้อนี้ให้นักเรียนสังเกตคำสีแดงจะมีคำที่มีพยัญชนะหรือว่าสระคะที่ไม่อ่านออกเสียง ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือสระใช่ไหมคะ สังเกตว่าเป็นสระอะไรคะที่ไม่ออกเสียง นั่นก็คือสระอิใช่ไหมคะ สระอิจะอยู่บนตอเต่า เวลาเราอ่านเราจะไม่อ่านออกเสียง สระอิใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจึงอ่านคำนี้ว่าประวัตินั่นเองค่ะ ค่ะ ก่อนจบคาบเรียนวันนี้นะคะ คุณครูมีกิจกรรมนะให้นักเรียนทำนะคะ นั่นก็คือครูจะให้คำมา3คำด้วยกันนะคะ คำที่1คำว่าประพฤกษ์คำที่2คำว่าสามารถ ต่อไปคำที่3คำว่าจักนะคะ โดยครูจะให้นักเรียนนำคำที่ครูกำหนดเนี่ยไปแต่งประโยคนะคะคำละ1ประโยคนะคะ เมื่อนักเรียนแต่งประโยคเสร็จแล้วทำการบ้านเสร็จแล้ว นักเรียนก็สามารถส่งการบ้านใต้โพสต์ของรายวิชานี้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายวิชาภาษาไทยแล้วนะคะ วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้าสำหรับวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์